น้องข้าวปั้นในวัยสองเดือนนะคะ แม่ก็จะพยายามดัดคอน้องเขาค่ะ แม่ก็เลยให้น้องเขานอนในหมอนนะคะ แต่น้องเขาก็ยังไม่ยอมที่จะ หันมาแบบตรงๆนะคะ เขาจะหันไป ท่านั้นท่าเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกเขาไปเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบ ให้บังคับเขา พอบังคับเขาก็จะเริ่มร้องไห้อะค่ะ แม่แม่บ้านไหนเป็นบ้างคะ น้องสองเดือนน้องยังหันคอแบบนี้อยู่เลยค่ะ แม่ก็แอบเครียดอยู่นะคะ ว่าคอน้องจะเบี้ยว หัวน้องจะเบี้ยว แต่ก็ ฝั่ง ทางซ้ายก็ อ่ามันเป็นมันเบี้ยวไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยลองเดี๋ยว ดูก่อนแม่อาจจะสั่งหมอนที่มันเป็นหลุม แต่แม่ลองทดลองตัวนี้ดูว่าเขาจะยอมไหม เพราะถ้าสั่งมาก็อาจจะเสียเงินเปล่าอะค่ะ ค่อยๆอ่า ค่อยๆบังคับเขา <laughs> ไปในตัว ค่ะ วันนี้ก็นี่ค่ะพัฒนาการสองเดือนของเขา ก็ ประมาณนี้เมื่อกี้ก็ร้องวันนี้ร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน อากาศพาไปเยี่ยมบ้านยาย อากาศที่บ้าน ร้อนสลับกับลมค่ะ แล้วก็น้องเขาไม่ชินกับพื้นที่ด้วยน้องเขาก็เลยร้องไห้กลับมาเขาก็ยังร้องไห้แต่นี้ให้กินนมแล้วก็ เขายังเล่นได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้จะร้องตอนไหนอีกนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ชอบหมอนตัวนี้ขัดใจก็อาจจะร้องยาวเลย จนกว่าเขาจะเหนื่อย ค่ะ แม่แม่บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีวิธีแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะมาอ่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ น้องข้าวปั้นค่ะ น้องข้าวปั้นสองเดือนค่ะ ไม่ยอมนอนหัวตรงเลย